ไปดูในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศกันบ้างค่ะ คุณเบนจามิน สุการจนะนัตที อธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศ ก็แถลงข่าวร่วมกับคุณนิกรเดชพลางกูล อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะคะ มีการชี้แจงเรื่องของบันทึกความเข้าใจระหว่างไทยกับกัมพูชา ในการจัดทำสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือที่คุณผู้ชมรู้จักกันดีก็คือ MOU สี่สิบสาม เนี่ยแหละค่ะมีการมั่นมีการอธิบายนะคะว่ามั่นใจได้ว่า MOU สี่สิบสาม จะทำให้ไทยเราได้เปรียบ เพราะมันมีกรอบการตกลงที่ชัดเจนก่อนหน้านี้ตามหนังสือสัญญาสยามฝรั่งเศสที่มีการเอามากำหนดเรื่องของเส้นปักปันเขตแดน และก็หลักสันปันน้ำแม่น้ำแนวทางต่างๆตามแนวชายแดน เราสามารถเอา MOU สี่สิบสาม นี้นำไปสู่การตั้งคณะกรรมาธิการชายแดนร่วมหรือ เจ บี ซี ไทยกัมพูชาได้ และเราสามารถใช้ MOU สี่สิบสาม นี้กำหนดได้เลยว่าเราจะงดเว้นการดำเนินการใดๆที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสภาพพื้นที่ทั้งสองประเทศจะต้องทำพร้อมกัน ห้ามการขุดคูเลต ห้ามการมีทหารอยู่ในพื้นที่ที่เป็นข้อพิพาท ทั้งหมดนี้ถือเป็นความสำคัญของ MOU สี่สิบสาม ค่ะ ดังนั้นหากว่าเรายกเลิก MOU สี่สิบสาม นั่นหมายความว่าเราจะต้องเริ่มต้นนับหนึ่งอีกครั้งในกลไกที่เรามีอยู่ก่อนหน้านี้ค่ะ
ครับ